ต้อนรับทั้งสองทีมมาสู่การแข่งขัน Thaitae ลุกไม่ใช่1,150ฮะ ครับจะเป็นการพบกันระหว่างเหล่าซือในชุด เสื้อฟ้า เฮ้ยแดงอยู่นะ <laughs> เสื้อฟ้าเกงดำถุงเท้าขาวฮะ ส่วนทางด้านโบอา มาชุดดำทั้งชุดนะ การเกมโอ้โห ได้โอ้โหดูท่าวิ่งครับนานๆได้วิ่งทีฮะ เอ้ยมึงเอาขวาขวา สั่งอะไรเลยเอ้ยขวาขวา แม่งสั่งใครได้ยินนะ โค้ชอย่างงี้เอาขอบคุณมากพี่ฮะ เดี๋ยวหักเงินมันให้พี่ เอ้ยขวาขวา โอ้สั่งไม่มีเสียงใครได้ยินวะ
ไม่มีประโยชน์เลยยืนด่ามันไม่ได้ช่วยรับ
อีกแล้วเหี้ย เฮ้ยยิงกูดีกว่าไม่มีเว้ย มึงก็ภาพกูเลยกูไม่เตะไปกูเตะต่อไอ้เหี้ย กูเตะเสร็จกูก็ไปเลย ยกมาโบกลูกนี้โอ้โหโบอาได้ลุ้นก่อนแล้วออกนะฮะ ไหลมาโบอายิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โหทำกันดีกว่านี้ดูความขยันของนี่ฮะ
เปลี่ยนเพลงดิ
หมายเลขอะไรฮะ ความขยันหมายเลข11นะฮะความขยันหมายเลข11นะไปเอาบอลมาแล้วก็แม่จ่ายลูกนี้แล้วได้ยิงฮะ เป็นโบอาขึ้นนำ1-0นะ
เออ มัวแต่โม้ยนั่นแหละ
อารมณ์ซะด้วยฮะ ไอ้ขวาขวา สั่งได้ยินคนเดียวใครจะได้ยินนะ ขวางไก่มาลูกนี้แล้วพักโอได้โบอา มาที่ เหล่าซือ87แทงมาด้านขวา ยังได้อยู่ดึงลูกนี้สวยฮะเหล่าซือยกมาตรงกลางจับบอลไม่ดีโบอาเคียวก่อนนะ แล้วลึกนะเข้ามือประตู
Job.
ยิงลูกนี้ปาทิ้งนะฮะ มาโบอาเปิดมาอาโบอา อ้าว11 2เบอร์อ่ะ เปิดมา แทงมาจังหวะนี้ โบอาโยกเข้าขวาแล้วจะไปต่อฮะยังได้อยู่โบอา เอ้าแล้วจ่ายสั้นไปแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ จังหวะปั๊มบอลกันนะดูเพื่อนกันไหมฮะดูเพื่อนกันไหมฮะ แทงมาลูกนี้ ออกเองฮะ
ระวังด้วยบอลต้องมา ระวังกันระวังกัน
พูดเลยฮะไม่ยอมโดนคนเดียวฮะ <laughs> เปิดมาเหล่าซื้อ ดึงอยู่แล้วยังไงวนอยู่ เหล่าซื้อตั้งกันใหม่ฮะที่เซนเตอร์ มาด้านซ้าย87 87แทงมาขวา มาที่ เหล่าซือทางขวา
บอล2 3 1เอ็มมันสูงเกินไปปรับเป็น2 3 1ให้ปึงเล่นเซนเตอร์ บอกปึงด้วย เอ็มมันสูงเกินไปอ่ะ
ยิงลูกนี้ ไปฮะเปลี่ยนตัวก่อนนะ เราซื้อทุ่มมาตรงกลาง13มาที่87มาตรงกลางที หมายเลข9ยังเหลี่ยมบอลยังดีฮะบังไม่ได้ฮะเอาแล้วแม่มันติดขาโดนโบอาแต่ไม่ได้แล้วแม่เราซื้อยังมาแย่ไว้ได้ครับผู้รักษาประตูเคลียร์ยาวๆเลยฮะลูกนี้แล้วผู้รักษาประตูต้องปัดทิ้งฮะ ไอ้ลูก corner ฮะ เปิดมา แทงมาจังหวะนี้แล้วระวังด้วยฮะ แล้วแหมด้านหลังฮะ ไหลๆจริงฮะแต่เข้าด้านหลังฮะ มาเราซื้อหมายเลข9ดึงอยู่ โดนโบอาแต่ไม่ได้โบอายังไงฮะ เราซื้อน้ำอ่ะ เอาน้ำ2 แพ็คฮะ
ใช่ปะ ได้ไหม
นะครับเอาน้ำ2แพ็คฮะ ทีมละแพ็คฮะ
พอเล่น เล่นทุ่มไม่ปลาแล้ว
แล้วยิงลูกนี้โอ้โหออกหลังไปเยอะ โบอามาด้านซ้ายเปิดมาตรงกลาง สีอะไรวะ11 17อะไรไม่รู้เบียร์ยิงลูกนี้โอ้โหหลุดเสาออกหลังมา แล้วเรียบร้อยฮะหนีห่างเป็น2-0นะ เอาน้ำ2แพ็คฮะ
เฮ้ย กูลองไว้นะ
ยิงลูกนี้แล้วโอ้โห ออกหลังเองฮะ ทีมละแพ็คทีมละแพ็ค
แอะแม่จ๋า เหนื่อยไหมจ๊ะ
ใครอย่าเพิ่งถุงเท้าสี
ถุงเท้าไม่เหมือนนะ แต่ต้องขอสงวนสิทธิ์นะ
อะไรพวก
เขาซื้ออะไรกินกัน
ไม่ซื้อ
ไปเอากล้องมาตีให้ดูเยี่ยแม่งแสบตายหายฝุ่นโคตรเยอะเลยขับมอเตอร์ไซค์ไป
หมาเบียร์โดนแย่วได้ฮะ
เอาไม่ได้ซื้อเหรอ พี่เบียร์
ยิ้มทองจำนำเลยเขาซื้ออะไรมากินกันเต็มเลย
เอาแล้วบอกไม่ได้ซื้อ
เปิดมาเอ้าแล้วทำเข้าตัวเองเรียบร้อยฮะ หนีห่างเป็น3-0
เขาจะเหลือถึงเราไหมอ่ะ
ฮะ
จะเหลือถึงเราไหม
อะไรนะ
จะเหลือถึงเราไหม
ไม่เหลืออยู่แล้ว
ลองไป3,000นะ
มึงต่อเองมึงลองเองเอาตังค์ใครเกม มึงเอาตังค์ใครมึงต่อเองมึงลองเอง
เราซื้อ โอ้โหยิงไกลลูกนี้เหรอตัวเราไม่ได้ เดี๋ยวโอ้โหออกหลังแล้ว มาที่ เหล่าซือ ยกมาจังหวะนี้แล้วเกี่ยวได้ ยิงลูกนี้เหลือตูปัดแล้วยังไงฮะออกหลังไปแล้วฮะ มาแล้วโอ้โหระวังด้วยฮะ ดูเพื่อนก่อนนะ ดูเพื่อนก่อนนะดูเพื่อนก่อนนะ
จำปึก
เอาจ่ายไม่รู้นะ มายิงลูกนี้โอ้โหโดนแย่แล้วกลับไม่ได้ฮะ ทุ่มมามงไม่โดนเราซื้อแล้วแหมดันจากด้านหลังฮะ กรรมการมองว่า โอ้ยง่วง เราซื้อ เปิดมาทางขวา มาที่12เปิดมาหมายเลข8 ไม่ฟาวฮะเบียร์มาแค่เปิดมาวันนี้ เราซื้อเปิดมาแย่ลูกนี้บอลสวนเราซื้อหมายเลข9ควบมาแทงมาขวาสวยจังหวะนี้แล้วเลือกยิงลูกนี้เรียบร้อยผาไล่มา1-3
300มีตังค์กินแล้ว
ยิงไกลลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงฮะ เปลี่ยนตัวมา อ่านบิ๊กมาขวา โยกมาจังหวะนี้โด่งฮะ เก็บไม่ได้ฮะ เราซื้อ แล้ว แย่ลูกนี้ แล้วหลังวางโอ้โหแล้วชนด้านหลังฮะฟาวฮะ นะโบอาเปลี่ยนตัวฮะ เปลี่ยนตัวนะก่อนตัวนะ เปิดมาทางขวา ยกยาวๆจังหวะเดียวลูกนี้แล้วเข้าบุ๋มเสาตูแน่นอนเลย วางเร็วมาเอาบอลลงได้โบอาเข้าขวาแล้วกดลูกนี้เสาตูต้องบินปัดทิ้งออกข้างไปฮะ โอ้ โบอานี้มาฟอร์มดุจริงฮะมีโอกาสลองยิงไกล มาเวีย ออกก้นมาโดนตัดได้เราซื้อมา เบิร์นกันอยู่หมายเลข9แล้ว โบอา29วนอยู่ ยกมาลูกนี้หูแรงไว้ออกข้างไปเอง ขอให้วิ่งออกไม่ทันแล้วโดนบอลอัดหน้าทีฮะ ผมไม่ได้ว่ามึงเกม มาแทงมากว่านี้พี่บิ๊กยังไงแล้ว ระวังด้วยฮะยังไปได้ต่อเราซื้อแทงมาด้านซ้าย หน้าโดนหน้าเนี่ย ทุ่มอัดใส่หัวเลย โยนมามง แล้ว เราซื้อพลิก เปิดมาตรงกลางพลิกมาไหลมาด้านขวา โยกอยู่โยกอยู่ยึกยึกยักยักเบิ้ลมาตรงกลางไงโดนโบอาแต่ไม่ได้โบอาจิ้มมาลูกนี้สวยอะเบียร์โดนแย่ แล้วพลิกมาจังหวะนี้เหล่าซือยิงซ้าย แม่บอลมันปลดออกหลังไง เปิดมา แทงไว้จังหวะนี้ยังไง เปิดมาเบิ้ลมาจังหวะนี้ เราซื้อ เอสซีเปิดมา มาด้านซ้ายแล้วจับบอลไม่ได้ฮะเราซื้อยังวนอยู่หมายเลข 9โดนแย่ ออกข้างหรือออกหลังฮะ ลูกทุ่มฮะ ทุ่มมา แล้วยังได้ทุ่มเนื้อยังต่อเนื่องฮะ แล้วเนี่ยฟาวล์ฮะ กระแทกก่อนนะในวันนี้ ยกมาจังหวะเดียว เปิดมา ระวังด้วยฮะ เราซื้อพลิกมาลูกนี้โดนโบอาแต่ไม่ได้โบอา ไม่ดีฮะ ทางซ้ายเราซื้อหมายเลข 9โยกอยู่หมาแคบยังไปได้ต่อแล้วไม่ชนนะโอ้โหแล้วฟาวล์ฮะ ดูออกชัดเจนนะ อ้าว เน็ตหลุดหรือเปล่า
ไม่หลุดไม่หลุดเพลงเปลี่ยน
มีใครขโมยโทรศัพท์ไปป่ะ
ระวัง เปลี่ยนเพลง
วิ่งมาปั่นลูกนี้โอ้โห ยกมาโบอากระโดดลูกนี้แล้ว <laughs> ไม่ฟาวล์จังหวะนี้ เหมือนแตะไปแล้วไปวิ่งชนเองว่ะฮะใช่อาจารย์ ระวังด้วยฮะ ฟาวล์ฮะ แทงมาตรงกลาง โดดโบอาแต่ไม่ได้โบอายังไงยังคุกคิกกันอยู่คุกคิกเป็นบอลเราซื้อปั๊มกันลูกนี้ระวังกันด้วยนะแล้วยิงลูกนี้โบอาตูปัดทิ้งเลยฮะ50-50ยังได้ยังฮะพรุ่งนี้ทำงานนะฮะ แล้วแต่ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลา